สวัสดีครับผมพบกับพวกเรานะครับผม
4offun
Today Ranking วันนี้ครับผม
วันนี้เราก็มา จัดอันดับกันอีกแล้วเป็นอันดับเกี่ยวกับพระรองที่ทุกคนขอมาแบบท่วมท้นอีกอันนึงเลย
ครับผม ท่วมท้นมากแล้วก็มัดรวมกันขอกันมาเลย
ใช่เป็น10 10คอมเมนต์เลย
ครับผม
คือพระรองสุดเท่
ครับผม
เราก็จะจัดให้เลยพระรองสุดเท่
จัดให้
ตามความชอบของพวกเราโดยเฉพาะ
อ่า
นะครับผมถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่ามีพระรองอันไหนที่มันเท่สัตว์รัสเซีย ก็ติดตามดูเลย
และ สัตว์รัสเซียโอเคครับผม
ไปเลย
ไปเลยครับผมมาถึงอันดับที่10กันแล้วนะครับผม ตัวอะไรกัน
ก็จากโคเซ่ฮะก็คือเมเทโอนั่นเองครับผม
อ๋อครับผมรูปร่างก็ลักษณะเป็นตัวสีฟ้าๆนะ
รถไฟฟ้าโฉบเฉี่ยว
จบเชียว
เฉี่ยวนะ
<laughs>
หัวเราะแล้วมึงขำอะไรเนี่ย
เออ
ก็บอกว่าออกสีฟ้าไงโทนฟ้าดำฟ้าเป็นแนวเกี่ยวกับ
อ่า อ่า
จักรวาล
จักรวาลใช่ดวงดาวอะไรแบบนี้แบบมีจุดๆเลยเลอะเทอะอะไรเงี้ยแหละ
ดวงดาวอะไรอย่างนี้ใช่ ใช่เลอะเทอะหน่อยแต่ว่ามันก็เท่สำหรับเราอะ
อ่า งามงามใช่ไหม
งามอีกร่างหนึ่งสำหรับพระรองตัวนี้
อ่า ครับผมอันดับที่9กันเลยดีกว่า
อันที่9ครับ
ในเรื่องในซีรีส์ของมาสค์ไรเดอร์เรนเดนโอนะครับผมตัวอะไรกัน
คือ มาสเตอร์ซีโร่นอตนั่นเองนะครับผม
ครับผมตัวแบบเขียวๆหน่อยนะ
ตัวเขียวๆครับผมก็มีแบบว่าหลายร่างน่าดู
มี หลายร่างนะดูนะครับผม
ครับผมเพราะ <coughs> สุด
ดีไซน์ก็โฉบเฉี่ยวไปตาม ซีรีส์นะครับผมงามงามใช่ไหม
ครับผม งามร่างนี้งามมากแล้วก็ชอบไอ้นี่ด้วยชอบเดเนฟด้วย
ในเดฟด้วยอ๋อ
ยิ่งร่างไอ้รวมร่างกับเดเนฟนะยิ่งสวยงามมีผ้าคลุมด้วยนะแหม
งามงามใช่ไหม
งามอีกร่างหนึ่ง
ครับผมอันดับที่8กันเลยดีกว่ามาสไรเดอร์อิกซะครับผม
ครับอยู่ในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์คิบะนะเป็นตัวสีขาวๆนะฮะตัวสีขาวๆคือฟ้าๆหน่อย
อ่า อ่าคลิปอะไรครับคลิป อ๋อ
ขาวๆขาวอ่ะแต่ว่า
แต่คลิปฟ้าหน่อย
ใช่ใช่แต่ผมชอบร่างที่ยังไม่เปิดตานะมันเท่กว่าแต่ร่างที่เปิดตามันโหดกว่า
อ่า
นะครับผมแต่ว่าร่างสุดท้ายจะพูดถึงมันผมไม่ชอบเลย
อ่า
แต่ว่าชอบร่างที่ยังไม่เปิดตา
งาม
งามมาก
ครับผม ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับที่7ครับผม G3 ครับผม
GT คือผมชอบในลักษณะการดีไซน์ของเขานะเขาบอกว่า
อ่า
GT นี่คือต้นแบบของ GT ก็คือคูกะเราเนี่ยแหละ
อ่า
ครับก็คือลองสังเกตนะฮะหน้าตาจะคล้ายกันลองสังเกตนะฮะ
อ่าใช่ครับผม
ครับผมก็ที่ผมชอบก็คือร่าง GTX นะ
อ่า
GT ธรรมดาเนี่ย
อย่าไป
อย่าไปนับ
นับนะครับผม
คือต้องโฟกัสที่ความสวยงามนะฮะย้ำนะความสวยงามอย่าไปพูดถึงพลังของเขา
อ่า
พูดถึงพลังนี่อย่าเรียกว่าไรเดอร์เลย
ครับ
เรียกกระสอบทรายดีกว่า เก่งแต่ซ้อม
<laughs> กีฬาซ้อมนะครับผม
แล้วก็โดนซ้อมเป็นประจำ
ไม่ใช่เก่งไปซ้อมคณะเขามาซ้อม
เข้ามาซ้อมนะอ่ะ
ก็ <laughs> ถือว่าได้ถ่วงเวลา
ถึงเวลาได้ให้พระเอกมาอะไรอย่างงี้แต่ว่าสวยงามจริง
อ่า อ๋อโอเคครับ
GTX ในสวยงาม
งามใช่ไหมครับผม
งามครับผม
อันดับที่6ครับคุณแจ๊คครับผมในซีรีส์คาบุโตะครับผม
ครับผม
มาสไรเดอร์กาแท็กครับผมมาสไรเดอร์สเปกเตอร์นะครับผมโอ้โห
อยู่ในซีรีส์มาสไรเดอร์โกสนะตัวสีฟ้า
ครับผม
ก็ตามธรรมเนียมของไรเดอร์โกสนี่ลักษณะเขาจะคล้ายอยู่แล้ว
มีอยู่สองเขาใช่ไหมอ๋อ
มี อยู่สองเขาครับอันนี้โกสจะมีเขาเดียวสเปกเตอร์มีสองเขา
ใช่ ใช่ครับผม
ครับผม ก็พลังก็มาจากคล้ายๆโกสนั่นแหละ
ใช่ครับผมงาม
ครับผม ดีไซน์ของมาสไรเดอร์โกสมันโฉบเฉี่ยวมันสวยงามอยู่แล้ว
เฉียวเฉียวมันเฉียวครับผม
ครับผม
บริษัทเขาเฉียวอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยแบบว่ามีไอโม่งคุมอะไรอย่างนี้
อ๋อใช่ครับผมชอบมาก
ชอบมาก ครับผมอ่ะไม่เป็นการเสียเวลารีบกันดีกว่า
ครับผม คลิปกันเลยนะครับผมอันดับที่4ครับผมมาสไรเดอร์ Accel ครับผมจากซีรีส์มาสไรเดอร์ดับเบิลครับ
Excel นี่ถือว่าผมชอบนะเพราะว่ามันเท่ดีมันเท่แบบแปลกๆ
มันเป็น แปลกๆนะครับผม
ครับมันแปลงเป็นรถได้ด้วยไรเดอร์บ้าบอแปลงเป็นรถ
อ่า
นะครับผมแต่ผมชอบสีแดงมากสุดละแต่สีอื่นมันดูแบบว่า
อืม มันไม่ค่อยเฉียวเท่าไหร่
ไม่ค่อยแบบว่าสมดุลกันเท่าไหร่แต่สีแดงคือ
อ๋อ มันสไตล์มันโฉบเฉี่ยว
เท่มากเฉียวเฉียวมากคือตาสีฟ้านี่เข้ากับชุดแดงเลย
แน่นอนครับผม
แน่นอนฮะครับงามมากครับผม
งาม โอเคครับอันดับที่3ของเรานะครับผม top three กัน แล้วนะครับผมมาสไรเดอร์ไนท์ครับผมจากซีรีส์มาสไรเดอร์ริวคิครับ
top three แล้ว อ๋อที่เรายกให้ถึงอันดับ3นี่ก็คือว่ามันเป็นที่แปลกใหม่ในยุคนั้นเลย
ก็ ครับผม
คือผมดูแล้วผมชอบมากกว่าไอ้ริวคีในสมัยนั้นอีก
มันเท่
เท่เท่มากคือน่าจะเป็นถ้าสำหรับผมนะ
ใช่ อืม
จะเป็นมาสไรเดอร์ที่เท่ที่สุดในซีรีส์ริวคีแล้วล่ะ
ใช่ครับผม
ยิ่งแบบยิ่งเป็นร่างไนท์เซอร์ไวนะ
อ่า
เออ
หือหือเนี่ย
เท่เลยผมนี่อือเลย
เออเลย
ใช่
งาม
งามมาก
โอเคครับผมต่อมาเลยดีกว่าอันดับที่2ครับผมมาสไรเดอร์เบฟครับผม
นี่เป็นตัวใหม่เลย
โอ้โหตัวใหม่ล่าสุดจาก
ใน เอ็กเซ
เอเซโอ้โห
โอ้โหแล้วยิ่งมีร่างใหม่ด้วยแหมโหดยิ่งกว่าเดิม
โอ้โหครับผม
อย่างนั้นเลยทีเดียวเป็นร่างสีฟ้านะครับผม ก็ร่างตัวนี้
มีคลิปไหมมีคลิปไหม
มีอะไรนะ
มีคลิปไหม
คลิปเคิร์ฟอะไรฮะคลิปเยอะเกินไปแล้วแต่ว่าผมชื่นชอบในสไตล์การดีไซน์ของ Ex-Aid อยู่แล้ว
มันโฉบเฉี่ยวใช่ไหมครับ
มันไม่เหมือนไรเดอร์ <laughs> แต่ว่ามันเท่
มันเวลาแปะใช่ไหม
แต่มันเท่ดี
อ่า
ชอบตรงที่ความแปลกใหม่นี้หลายคนอาจจะไม่ชอบแต่ผมชอบ
อ่า ครับผมดีไซน์ก็โฉบเฉี่ยวไปตามซีรีส์นะครับผม
อยู่ชอบเชียว ตามซีรีส์นะครับผม
งาม
งาม
อันดับที่1กันแล้วนะครับผมโอ้โหคุณแจ็คครับผมอันดับที่1ไม่อยากจะบอกเลย
ดวงใจของทีมงานโฟฟันทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ถ้าเกิดแบบว่าบอกชื่อว่าพลองที่แบบชื่นชอบนี่คือจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตัวนี้เลย
ตัวนี้แน่นอนนะครับผม
ใครครับผม
มาสไรเดอร์ ไคสะครับผมโอ้โห แปลงโดยคุสกะมาโตะนะครับผม
ต้องย้ำด้วยว่าแปลงคุสกะมาสโตะด้วยเท่านั้นเลย
เท่านั้นนะครับผม ตัวอื่นเราไม่นับต้องเป็นคนนี้เท่านั้น
คือเป็นพระรองที่แบบว่าเหมือนจะมีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไร เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี
ครับผม
สุดท้ายก็ตายห่ากันไป
ตายห่าในนวิก็ตาย
ตาย
โอ้โห
คือแบบว่าอะไรนะเข้าคอนเซ็ปต์กับลดโลกร้อนเลย
คอนเซ็ปต์อะไรครับ
ตายแล้วตายซ้ำนำกลับมาตายใหม่
<laughs>
แหมแล้วนั่นดับเบิลวิที่รับไม่ได้นะตายตั้งแต่ต้นเรื่อง
ตัวแรกมาอย่างเท่เลย
มาอย่างเท่เลยตายอย่างกาก ตายเขาไม่สนใจด้วย
อย่างนั้นเลย
แต่ว่าพูดถึงการดีไซน์ของเขานี่คือเท่จริงๆงามมากเพราะว่ามีแบบอะไรนะตรงไหล่อะมันไอของไฟมันจะดูด้วนๆใช่ไหมแต่อันนี้มันจะมีแบบแหลมๆไง
งาม
ยิ่งแบบ เล่นสีเหลืองม่วงนี่คือมันโอ้โห สุดๆอะ
โอ้โหเลยใช่ไหมครับ
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยอ่ะ
ก็
จบกันเพียงเท่านี้ดีกว่า
ครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับพระรองสุดเท่โอ้โหคุณแจ๊ค
ถูกใจ กันหรือเปล่าที่เราจัดกันมาอย่างนี้ เป็นแค่ความคิดเห็นของ 4offun Studio เท่านั้นนะ
แต่ขอถามคุณแจ๊คหน่อยคือหลายอาทิตย์แล้วคุณแจ๊คยังไม่ล้างหน้าเลย
ครับผม ก็ถ่ายวันเดียว กูถ่ายวันเดียวเอาไหมอ่ะ
เอา อ๋อ โอเคครับผม
รู้ไว้ โอเค ก็ เข้าเรื่องเลยนะถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราทำอะไรอีกนะครับผมถ้าเกิดอยากให้เนี่ยเราก็จะมาทำให้คนดูอย่างเงี้ย
เรื่องเยอะ
แล้วก็ติดตามเราด้วยเราทำคลิปลงทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน
อย่างแน่นอนครับ
หรือถ้าอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและ พูดคุยกับเราส่วนตัวไปที่อะไรครับคุณมอส
Facebook Fanpage ครับผม
4offun Studio แล้วนั่นเอง
จ้า
นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
ครับผม
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายเฮ้ย